แชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด แต่ทำไมมันยังคาใจอ่ะ แต้ม ห้าต่อสิบ ในเซตที่ ห้า เราอ่ะเกือบเสียแชมป์ให้เวียดนามในบ้านตัวเอง
อ่าประเทศไทยของเราน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้ว น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง
การเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นคือการเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนตัวผู้เล่น หรือเปลี่ยนทั้งระบบ คลิปนี้มีคำตอบ ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้เนี่ยนะ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งประเทศลุ้นจนแทบจะหัวใจวายไปตามๆกันเลยทีเดียว ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการป้องกันแชมป์ซีเกมส์สมัยที่ สิบเจ็ด ของสาวไทยของเรานะคะ ที่เพิ่งผ่านไป ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คว้าเหรียญทองมาครองได้เหมือนเดิม แต่เชื่อไหมคะ ความรู้สึกของแฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยหลังจบเกมอ่ะคือมันไม่ได้โล่งใจหรือว่าฟินสุดๆแบบทุกครั้งที่ผ่านมานั่นสิ ตรงกันข้ามอะคุณผู้ชม มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรแบบค้างคาใจ มันมีอะไรบางอย่างนะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็มีความคิดแบบนี้ เพราะเกมครั้งนี้มันไม่ใช่การชนะแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ นะคะ มันคือการเอาชนะมาด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต แถมในเซตตัดสินน่ะเรายังโดนคู่แข่งคือเวียดนามเนี่ยเขาตามตีเสมอมาถึง สิบสี่ต่อสิบสี่ แหม่กว่าจะเอาชนะมาได้นะ นี่ขนาดเราเล่นในบ้านเราแล้วมีกองเชียร์สนับสนุนเต็มที่แบบนี้นะ และที่สำคัญฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือยังไม่มีตู้เย็นตัวแม่ของเขาลงเล่นอีกด้วยอะสิ และหลังเกมสิ่งที่สะเทือนวงการวอลเลย์บอลมากกว่าผลสกอร์ มันก็คือคำยอมรับจากกัปตันทีมคนล่าสุด สาวบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีที่บอกเป็นในๆว่าทีมเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้ว โอ้โห คุณผู้ชม ประโยคนี้ประโยคเดียวของบุ๋มบิ๋มทำเอา COMMENTS นับพันแตกออกเป็นสองขั้วชัดเจนเลย ขั้วที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าสัญญาณเตือนที่บอกว่าเรากำลังหยุดนิ่งในขณะที่คู่แข่งเขาวิ่งเร่งขึ้นมาอย่างเร็วอย่างนั้นหรือเปล่า อีกขั้วหนึ่งก็บอกว่าก็แค่ฟอร์มตกวันสองวันเองแหมนักกีฬาก็มีเหนื่อยมีบาดเจ็บจะทำเป็นเรื่องใหญ่กันทำไม นี่แหละค่ะแบ่งเป็นสองขั้วแบบนี้เลยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมมี COMMENTS กว่าพันเสียงที่แอดมินอ่านมาจนแบบโอ้โหตาลายเลยนะคือมันมีประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงแบบซ้ำๆพูดแบบเยอะแยะพูดมากมายเลยทั้งเรื่องบทบาทกัปตันที่ดูจะเป็นเหมือนอาถรรพ์โอ้โห ขนลุกเลยอะ และก็ความกล้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นของโค้ชไปจนถึงคำถามใหญ่ที่ว่าระบบการพัฒนาทีมชาติของเราอะยังทันสมัยพอสู้กับคู่แข่งที่เขาพัฒนาไม่หยุดได้หรือเปล่าโอ้โห จึกไหมมันจึกเลยนะคุณผู้ชม และเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ ไม่ใช่แค่การย้อนรอยไฮไลท์ให้ดูแบบสนุกสนุกดูแบบตื้นตันปลื้มปิ่มนะ แต่มันคือการมาช่วยกันวิเคราะห์เจาะลึกไปทีละขั้นทีละขั้น ว่าเบื้องหลังชัยชนะครั้งนี้ มันซ่อนเรื่องราวโอกาสสุดท้าย หรือบทเรียนราคาแพงกันแน่ค่ะ ติดตามให้จบนะคะ เพราะเราจะเริ่มจากเสียงวิจารณ์ที่ดังที่สุดไปจนถึงทางออกที่เป็นไปได้ค่ะ จุดที่ทำให้ทุกคนในสนามแทบหยุดหายใจก็มาถึงค่ะคุณผู้ชม แต้มที่สิบของเซตที่ห้า อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การเล่นคะแนนธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันกลายเป็นสภาวะวิกฤต ย้ำค่ะ สภาวะวิกฤตที่ทำให้เราเน่ะเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมาก ตามสถิติชัดเจน ไทยเราเนี่ยตามหลังเวียดนาม ห้าต่อสิบ แบบขาดลอยเลยนะ หลายคนที่ลุ้นเชียร์เนี่ยอาจจะแบบว่าท้อเลย บางคนเนี่ยบอกว่า โอ้โห ดูไม่ได้เลย ปิดเลยไม่ดูต่อเลยนะคะ และในสนามเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะเดินหน้าไปสู่ความพ่ายแพ้ครั้งประวัติศาสตร์ที่ใครก็คาดไม่ถึง แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะ จุดที่เราตามห่างที่สุดนี่แหละค่ะ คือจุดที่เผยตัวตนที่แท้จริงของทีมไทยออกมาทั้งหมดเลย เพราะแทนที่ผู้เล่นเนี่ยจะหมดกำลังใจหรือว่าเล่นแบบว่ามึนงง เล่นแบบว่าห่อเหี่ยวไม่มีกำลังใจ สิ่งที่เราเห็นก็คือการประลองของฝั่งเขาและฝั่งเราอย่างชัดเจน ฝั่งเวียดนามเนี่ยคือภาพของทีมที่เตรียมแผนมาแม่นยำสมบูรณ์แบบมีวินัย ไม่มีตู้เย็นก็ยังเล่นได้ระดับนี้ ฝั่งไทยของเรานาทีนั้นเนี่ยนะ กลับเผยให้เห็นความสามารถระดับโลกที่สั่งสมมาที่พร้อมลุกขึ้นสู้ในวินาทีสุดท้าย และเนี่ยมันคือจุดพลิกผันค่ะ นุกนิกดาวรุ่งตัวเซตที่ถูกส่งลงมาในนาทีนั้น กลายเป็นไพ่ลับที่นำไปสู่การพลิกเกม การเซตของนุกนิกเนี่ยเปลี่ยนจังหวะการบุกทั้งหมดของไทยเรานำไปสู่การตบเด็ดขาดของแนนทัดดาว และออมสินที่ไว้ใจได้ตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ นอกจากนี้การไล่ตีตื้นคะแนนค่ะ อันเนี้ยคือความลึกของทีมเราได้พิสูจน์ตัวเองในเวลาที่คับขันที่สุดแบบนี้ มันคือการตะโกนบอกว่าเรายังมีตัวสำรองที่พร้อมลุกขึ้นมาเป็นตัวจริงเมื่อไหร่ก็ได้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญมากคุณผู้ชมคะ ครั้งนี้เวียดนามเขาพิสูจน์แล้วนะว่าเขาเนี่ยสามารถนำเราได้ สิบต่อห้า ในเซตตัดสินนี้ นั่นหมายความว่าช่องว่างระหว่างเรามันใกล้กันแบบจนน่ากลัวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจุดพลิกผันที่แท้จริงของเรื่องนี้ มันไม่ได้อยู่ในเกมในสนามอีกต่อไปแล้ว แต่มันย้ายมาอยู่ในความคิดของทุกคนน่ะ เสียงในหัวมันลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ถ้าวันนั้นน่ะเราเล่นนอกบ้านล่ะ ถ้าวันนั้นน่ะเราไม่มีไพ่ลับหรือว่าตัวพลิกสถานการณ์ล่ะ จะรับมือคู่แข่งได้อีกทุกครั้งไหมอ่ะ ชัยชนะครั้งนี้มันคือสัญญาณเริ่มต้นของคำถามใหญ่ที่รอคำตอบอยู่ค่ะ หลังจากคว้าเหรียญทองในบรรยากาศที่แบบว่าโล่งอกมากกว่าโล่งใจ เรื่องราวก็ไม่ได้จบลงที่แท่นรับรางวัลหรอกนะคะ คุณผู้ชมคะ เพราะว่าคลื่นแห่งการวิพากษ์วิจารณ์และการตั้งคำถามเนี่ยมันปะทุขึ้นทันทีในโลกออนไลน์เลยค่ะ มี COMMENTS หนึ่งบอกว่าบุ๋มบิ๋มเล่นไม่ออกเลยอ่ะควรเปลี่ยนตัวตั้งนานแล้ว อีก COMMENTS หนึ่งก็บอกว่าขอชื่นชมเวียดนามเขาพัฒนาจริงๆ โอ้โห อีก COMMENTS หนึ่งนะก็บอกว่าชนะก็ด่าแพ้ก็ด่าเหนื่อยใจแทนนักกีฬาจริงๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมมี COMMENTS มากมายเลยนะที่แอดมินเนี่ยขอสรุปให้เห็นเป็นภาพชัดๆแล้วก็แบ่งออกเป็นสามคลื่นยักษ์หลักเลยที่แบบว่าโอ้โหมันแบบว่าซัดเข้ามาหลังจากจบเกมนี้แหละค่ะ คลื่นที่หนึ่งก็คือคลื่นวิกฤตของผู้เล่นหลักอันนี้คือเสียงที่ดังที่สุดของแฟนๆวอลเลย์บอลเลยค่ะหลายๆคนเนี่ยมองเห็นตัวเลขเชิงสถิติที่เรียกว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนในเกมสำคัญแบบนี้นั่นก็คืออัตราการเสิร์ฟเสียและการตบบล็อกไม่ผ่านอะที่เรียกว่าพุ่งสูงผิดปกติในเซตที่สี่และเซตที่ห้าโดยเฉพาะจากกัปตันของเราก็คือบุ๋มบิ๋มและเพียวซึ่งเป็นคู่หูที่เรานั้นเคยไว้วางใจได้เสมอมาเลยสัญญาณนี้มันไม่ได้พูดแค่เรื่องฟอร์มตกวันนี้นะแต่มันกำลังตะโกนถามว่าร่างกายที่ผ่านการบาดเจ็บและลีกนอกที่เหนื่อยล้าเนี่ยมันส่งผลต่อประสิทธิภาพสูงสุดในชุดทีมชาติแล้วหรือยัง ต่อมาคลื่นที่สองเป็นคลื่นแห่งการเปรียบเทียบที่น่าตกใจค่ะอันนี้คือข้อมูลที่หลายคนเนี่ยเขาหยิบยกมาเปรียบเทียบกันนะคะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าชุดใหญ่ของเราเนี่ยซึ่งมีผู้เล่นที่ผ่านประสบการณ์ วี เอ็น แอล แล้วก็ลีกอาชีพทั่วโลกดังๆเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยกลับต้องใช้ความพยายามสุดชีวิตเพื่อเอาชนะชุดเวียดนามโอ้โหคุณผู้ชมเจ็บปวดไหมคือห่างเพียงสองแต้มในเซตตัดสิน อันนี้ค่ะคือความแตกต่างประสบการณ์ระดับทีมเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่สร้างช่องว่างอย่างที่เราคิดอีกต่อไปแล้ว สถิตินี้มันชัดมากนะคะมันสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการฝึกซ้อมและก็ความพร้อมของทีมชาติเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญไม่แพ้กับการที่มีผู้เล่นเก่งๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดแบบนี้ไหมคะถ้าคิดเห็นแบบเดียวกัน COMMENTS มาได้เลยค่ะ และต่อมาคลื่นที่สามก็คือคลื่นเรียกร้องที่สะท้อนถึงทางแยกโอ้โห คุณผู้ชมคะคลื่นสุดท้ายอันเนี้ยนะมันคือเสียงที่หนักแน่นแล้วก็จริงจังที่สุด มันคือเสียงเรียกร้องให้มองไปข้างหน้าค่ะคือเสียงเหล่านี้ถามแบบตรงไปตรงมาไม่มีแบบอวยใครเลยนะเนี่ยมันถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของทีมชาติไทยแล้วหรือยังเปลี่ยนอะไรบ้างล่ะคำตอบมันกระจายไปแบบเยอะแยะมากมายหลายมิติเลยค่ะตั้งแต่การบริหารเปลี่ยนตัวผู้เล่นของโค้ชนะการวางแผนผลักดันดาวรุ่งขึ้นมาใหม่เพื่อแบ่งเบาภาระรุ่นพี่ไปจนถึงคำถามใหญ่ระดับนโยบายว่าโมเดลการปล่อยตัวผู้เล่นไปลีกนอกโดยที่ทีมชาติไทยได้เวลารวมตัวกันน้อยลงเนี่ยมันยังได้ดุลยภาพอยู่ไหมอ่ะโอ้โห อันนี้คือแบบตรงตรงตรงเลยนะคะไม่มีการอวยใครเลยนะคะคุณผู้ชมคะผลลัพธ์ที่ตามมาหลังจากที่จุดพลิกผันมันจึงไม่ใช่แค่การฉลองแชมป์แต่ว่ามันเป็นการย้ายความคิดของแฟนๆทุกคนนะคะได้ COMMENT ได้วิเคราะห์กันถึงประเด็นการแข่งขันในครั้งนี้และเนี่ยมันก็คือบทวิเคราะห์ที่เราเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนพลาดค่ะเพราะว่าการที่เราเข้าใจผลลัพธ์ของคลื่นทั้งสามอันนี้แหละที่มันจะนำพวกเราไปสู่ทางออกที่เป็นไปได้จริงๆและเป็นทางออกที่สวยงามของทีมชาติไทยเราค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ หนึ่งหกแปด Comment Channel มาฝากคุณผู้ชมนะคะก่อนจบคลิปเช่นเคยขอขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูช่องนี้และก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกันถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆมาฝากอีกนะคะย้ำอีกทีนึงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะไปละสวัสดีค่ะ